สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันพุธที่ 20 กันยายน กลับมาเจอทีเด็ดตัวนั้นติดดาวกันเหมือนเดิมครับ โดยที่ คัดเฉพาะผู้ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันพุธนี้ มีมาฝาก 3 EP ครับ มี 3 EP แต่วันนี้เป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งหมดเลย EP 1 2 คู่ EP 2 2 คู่ EP 3 3 EP 3 2 คู่ คือวันนี้พูลกับแฮนดิแคปเนี่ยมันอยู่กับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกล้วนๆเลยอ่ะ ก็อันนี้ต้องยกให้ทางFC ที่เข้ามาฟังนะ ตัดสินใจเลือกกันเอาเองก็แล้วกัน นะครับ ชอบตัวไหนก็จัดไป นะ ถือว่านำพาข้อมูลมาให้นะ วันนี้ 6 คู่เลยอยู่ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกล้วนๆเลย 3 EP มาเริ่มต้นที่ EP 1 ครับ บาเยิร์นกับแมนยู อาร์เซนอลกับ PSV ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูล2พูลดูแฮนดิแคป บาเยิร์นกับแมนยูคู่แรกเลยแข่งขันกันตอนตี 2บาเยิร์นต่อ1ลูก บาเยิร์น บอลบุนเดสลีกาเยอรมันเจอกับแมนยูบอลพรีเมียร์ลีก ตอนนี้บาเยิร์น ยังคงเป็นทีมกลุ่มนำในหัวตารางบุนเดส ในขณะที่แมนยูตอนนี้อยู่ครึ่งตารางล่างอันดับที่ 13 เพราะนั้นแน่นอนครับมาตรฐานในลีกของแต่ละฝั่ง บาเยิร์นยังรักษาได้เป็นอย่างดีในขณะที่แมนยูดูจะหลุดวงโคจรนะ เพราะนั้นวันนี้ออกมาเยือนก็ดูจะเป็นงานยาก แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าบอลมัน คนละลีก คู่แข่งมันคนละแบบ วัดกันในแง่ผลงานก็คงลำบาก นะครับเพราะนั้นข้อมูลพื้นฐานก็กล่าวข้างต้นประมาณนี้ก็แล้วกัน เพราะว่าจุดหลักของเราคงต้องเป็นเรื่องของพูลแฮนดิแคป จากเจ้าทั้ง5ราย มองเกมคู่นี้อย่างไร ปรากฏว่าวันนี้คู่ระหว่างบาเยิร์นกับแมนยูเจ้าทั้ง5ราย เลือกเชื่อใจบาเยิร์น ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องบาเยิร์น ปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยในโอกาสเสมอและปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องแมนยู นะพูเลือกบาเยิร์น แฮนดิแคป1ลูกของบาเยิร์นเจ้า5รายปิดราคาไป1ราย เหลือ4รายปรากฏว่า4รายที่เหลือ เจ้าเลือกปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้านบอลต่อราคา1ลูก นะเชื่อใจบาเยิร์นกับราคา1ลูก ปรับราคาลดลงในขณะที่ช่องทีมเยือนบอลรอง แมนยูปรับราคาเพิ่มขึ้น เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้เชื่อว่าบาเยิร์นจะชนะแมนยูได้อย่างแน่นอน ไปลุ้นเม็ด2ของแถมเมื่อกินเต็ม วางใส่ต่อบาเยิร์นเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวตัวที่1ใน EP 1 ประจำค่ำคืนวันพุธนี้ครับอยู่ต่อบาเยิร์น คู่ต่อมา อาร์เซนอลกับ PSV นะ แข่งขันกันตอนที่2เหมือนกันเลย อาร์เซนอลเป็นทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังอยู่ในโซนกลุ่มนำอันดับที่4ก็ถือว่ายังมีมาตรฐานที่น่ากลัวเหมือนเดิมครับสำหรับไอ้ปืนใหญ่ ในขณะที่ PSV นะเป็นทีมจากฮอลแลนด์ เป็นทีมใหญ่ทีมดัง เป็นทีมหัวตารางระดับจ่าฝูง แน่นอนครับต่างฝ่ายต่างทำผลงานในเกมลีกของตัวเองได้เป็นอย่างดี ในเวทียุโรปประสบการณ์ณนาทีนี้บอกเลยพอๆกัน อาร์เซนอลก็มาเป็นประจำในช่วงหลัง PSV นี่ก็มาเป็นประจำอยู่แล้ว นะครับราคาเปิดมาอาร์เซนอลต่อลูกควบ นะก็คงจะยกให้ในเรื่องของชั้นลีก ชั้นทีมที่ถ้าเทียบกันก็ต้องยอมรับว่าอาร์เซนอลดูเหนือกว่าแล้วก็ เป็นเกมในบ้านด้วย อย่างไรก็ตามครับสองพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย ปรากฏว่าในส่วนของราคาพูวันนี้เจ้าทั้ง5รายครับ4-1 ปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้าน 4-1 ปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องทีมเยือน เจ้าเลือกเชื่อใจอาร์เซนอล ช่องเสมอขึ้น3ลง2นะภูเลือกอาร์เซนอลนะภูเลือกอาร์เซนอล แต่พอมาดูแฮนดิแคปในราคาลูกควบ เจ้าทั้ง5รายกลับปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเจ้าบ้านอาร์เซนอล และปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องทีมเยือน PSV ภูเชื่อว่าอาร์เซนอลจะชนะ 4-1 ปรับราคาลดลงช่องอาร์เซนอลแต่พอแฮนดิแคปลูกควบ เจ้าเลือกที่จะย้ายฝั่งไปอยู่ทางฝั่งบอลรอง PSV แสดงว่าเกมคู่นี้ ถ้าอ่านตามนี้เนี่ยนะ โอกาสที่อาร์เซนอลจะชนะขาดกีราคาลูกควบจะเป็นเรื่องยาก ถ้าจะชนะก็คงจะ 2-1 1-0 แบบเบียดๆกันไป เพราะฉะนั้นส่วนรอง PSV ครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวตัวที่2ใน EP 1 ประจำค่ำคืนวันพุธศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สรุปให้ก่อนเลย EP 1 2 คู่ นะ สายรูดก็รับฟังกันให้ดี หรือว่าไม่บอกดีบอกแล้วกัน EP 1 2 คู่อยู่ต่อบาเยิร์นที่เจอแมนยูแล้วก็ลอง PSV นะวัดกันเรื่องราคากับ PSV นะต่อบาเยิร์นอยู่ PSV ใครยังไม่ได้ฟัง EP 2 EP 3 ติดตามด้วยนะศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนกันเลยขอบคุณครับ